การแสดง กราบขอบพระคุณพี่น้องเรานะ อ่า เดี๋ยวไปช่วยกันดูต่อตัว อ่าน้องๆคนเล็กๆอ่าดีครับ อ่า เราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ อ่าอ๋อไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า นี่เขาไหว้ด้านนอกด้านใน อ่ะกราบขอบพระคุณด้วยครับ นะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งรถเราก็จะไปเลี้ยวละไปทางนู้นไปอยู่เดินกลับมาครับอาจจะล่าช้าสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ อ่าเหลือคณะอีกหนึ่งคณะ
เหลือหนึ่งคณะครับต้องขอขอบคุณสน
มาพี่ซีวันนี้โชคดีจริงๆเลย
บางขุนเทียนขอบคุณท่านผู้กำกับขอบคุณท่านผู้กำกับรองผู้กำกับครับ
ครับผม
สารวัตรจราจร
ปกติอ่ะหนูมาบิ๊กซีทุกวันใช่ไหมวันนี้อยากมาเป็นพิเศษ
ครับผมนะครับอ่า น้องๆเราดูแล
สอนอบางขุนเทียนที่มาช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ครับ อนุเคราะห์เป็นอย่างดีครับ
สีแดงกับสีชมพู
วันนี้เฮียร้านส่งรถประชาสัมพันธ์ถึงสองคันด้วยกัน ครับอ้าวมาโอ้โห นี่นะสวยๆครับ คณะหนึ่งสองคณะคณะหนึ่ง
อ้าวน้องเมย์อยู่ไหน <laughs> เราจะช่วย
อ่าเราดูครับ กูทองนะ เอากูทองหรือกูทองนี่อ่าดูแลกันไปครับช่วยกันพี่น้องกันสำคัญเสมอ ทุกงานก็เดินทางไปออก และก็ช่วยกันสิงโตเขาจะไม่ทิ้งกันครับ อ่ามีอะไรมากน้อยต่อตัวเนี่ยก็จะมาช่วยล้อมช่วยดู อ่าเอาเท่าที่ได้นะเพราะว่าแต่ละคณะนี่ก็ เป็นคณะที่มีฝีไม้ลายมืออยู่แล้ว
คนเยอะมากเลย
ครับ อากาศที่นี้ท่าน
ต้อง ขอกราบประทานอภัยนะครับยุทธยานะครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ขบวนแห่เทียนพรรษาสุดยอดนะครับเราได้
ได้
นะครับมา
เกียม
แห่เทียนพรรษานะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสมา
เขาจะต่อตัวขึ้นไปอีกแล้ว
นะฮะ
ร่วมทำบุญกัน
อย่าบอกนะเขา
ครับผม
นะครับสองข้างทางนะครับ
จะส่งเด็กไปคน
เออ
เป็นขบวนที่ใหญ่และสวยงาม
นั้นอ่ะ เอาดีเอาจริงด้วย
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
นะคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง แต่ที่มีโอกาสเดินทางเข้ามาเดี๋ยวชมทีมงานกูทองครับ คุณนงกูทองหัวหน้าคณะก็ชื่อนง
เฮ้ย
ชื่อนงอ่ะ
โอเคต้อง
บางทีก็อ่านเพี้ยนๆว่านง
หวาดเสียวเนาะ
ใช่ ดูดิ
นง
ตัวเล็กจริงด้วย
ขอขอบคุณคุณนงนะครับที่มา
อ่า อ่า ดีครับ
หัวหน้าคณะ
แต่ว่านี่เขาน่าจะ
มาไม่ธรรมดา
แล้วโอเค
เขาน่าจะไม่ต่อผูกนะ
เอาแล้วจัดไปครับ ได้ไม่เป็นไรครับตามนั้นนะ
น่าจะไม่ร้องไห้เลย
เออ
โอเคก็
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไหว้สี่ทิศแล้วก็ไป อ่าขณะนี้กำลังต่อตัวอยู่
เขาฝึกมาอย่างดีเลย เด็กก็เรียนนะตั้งแต่เด็กอะจน <laughs> ตั้งแต่หนึ่งขวบอะอุ้ยพอได้แล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหชุดใหญ่
เอา ไอตัวเล็กอะ
ดูครับดูเด็กข้าง
เฮ้ย
เด็กมันเล็กนะด้านบนยังเอานะ
อันนี้เล็กเกินไปยังไม่ได้ขวบเลยเนาะ ดูสิยังไม่ได้ขวบเลย
โอเคครับพี่น้องที่เคารพครับตอนนี้
อุ้ยเก่งมาก
นะครับ
ทีมงานอู่ทองครับ
เลยอะ
ทีมงานอู่ทองนะครับก็มาแสดง
ไม่ร้องไม่อะไรเลย
ให้กับพี่น้องประชาชนได้ชมนะครับ
เปิดห้าชั้นชูสาม อ่าไม่ธรรมดา
ไม่ร้องเลย
อ่าเป็นกำลังใจครับตบมือดังๆหน่อย
มีการมองด้วย
สิงโตไทยนะครับก็พัฒนาไปเรื่อย อ่าพัฒนาไปเรื่อยๆนะ นะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณด้วยโอ้วันนี้ อ่าคือมอบให้กับพี่น้อง อ่าขอบคุณทางด้านเฮียรักนะก็ให้ความอนุเคราะห์มาหน่อย นะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะ
ไม่ร้องสักหน่อย เออ ไม่ร้องเลย อุ้ย หมดแล้วนี่ใช่ไหมหมดแล้ว
ขอบพระคุณ ท่านสกสุทธิชัยทีมสุนทรด้วย นะ นี่นะก็ไม่เหนื่อยทุกวันนะวันนี้อุตส่าห์มาขอบคุณพี่ที่จราจร
หมดแล้ว หมดแล้วทุกคน
นะฮะเดี๋ยวให้เฮียพักผ่อนก่อน นะ นี่นะเมื่อวานก็สี่ห้าวัดนะ อ่าต้องดูแลรถรางขึ้นยากก่อนเพราะว่าปิดท้ายไว้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วค่ะทุกคน
ธรรมดาถ้าเป็นรถเฮียต้องมีทางขึ้น
ไป ไปเลยบัดทีนี้ไปแล้วค่ะ
แต่รถเรานี่ใช้เครื่องปั่นอยู่ด้านหลังนี่แรงตลอด
ขอไป น้องนี่
ขอบคุณโกวันสิงห์ครับและพี่น้อง
เฮ้ยวันนี้ไม่เสีย
เดี๋ยวขยับตามไปเหมือนเดิม
ไม่เสียแรงเลยนะคะทุกคนเอา
ขอบคุณพี่